เมื่อวานก็ทาง
ทันทีนะครับ
กับทันทีก็ก็ก็อยู่ที่ทางซึ่งทางพนักงานสอบสวนนะครับ ก็ได้รวบรวมพยานหลักฐาน แล้วก็อนุมัติต่อศาลทหารกรุงเทพออกหมายจับนะครับซึ่งศาลอนุมัติให้ออกหมายจับไปแล้วนะครับ วันนี้ทางนายสำราญ สายชนะผู้ต้องหาก็ได้ติดต่อมามอบตัวกับทางพนักงานสอบสวนนะครับ วันนี้ทางพนักงานสอบสวนก็จะรับตัวไว้สอบสวนนะครับ แล้ว โดยจะทำการสอบสวนแล้วก็ควบคุมตัวไว้นะครับ แล้วก็ ในวันพรุ่งนี้ประมาณสักสิบโมงนะก็จะไปขออำนาจต่อศาลทหารกรุงเทพฝากขังผู้ต้องหาระหว่างการสอบสวนครั้งที่หนึ่งครับมีกำหนดสิบสองวันนะครับ ในเบื้องต้นทางทางทางผู้ต้องหาก็ให้ความร่วมมือนะกับทางพนักงานสอบสวนอย่างดีนะครับ เดี๋ยวเผื่อมีรายละเอียดยังไงจะสอบถามก่อนเชิญ
ฝากขังศาลอะไรนะคะ
ศาลทหารกรุงเทพ
อ๋อศาล
ครับ ตอนนั้นที่ยังไม่รายงานตัวเพราะว่าผมเมื่อเมื่อทหารเข้ามา คุมสถานการณ์ใช่ไหมครับเราก็ ดูแล้วมันเหมือนกับจะรุนแรงใช่ไหมฮะเราก็ต้อง หลบไปก่อน เลิกใช้โทรศัพท์อะไรต่างๆจะไปอยู่ตามอุทยานบ้างตามวัดบ้างนะครับก็ไม่ทราบว่าโดนหมายให้ไปรายงานตัว นะครับ
ค่ะแล้วมารู้ตอนไหนอะ
มารู้อีกครั้งเมื่อออกหมายจับครับ
ใครบอกอะคะ
ทางทีวี ทางทีวีครับผมเพิ่งออกมาได้ดู
อ๋อทางทีวี
ก็ซึ่งเมื่อประสานกับทางฝ่ายทหารอยู่นะครับว่า ช่วงนี้เนี่ย ก็มีการติดต่อเข้ามาหลายรายอย่างที่ทราบก็นโยบายเนี่ยก็อยากจะให้คนที่ได้รับ การให้มารายงานตัวเนี่ยหากว่าได้มารายงานตัวตามกำหนดเนี่ยก็จะ มีความเรียบร้อย
ผมเป็นคนแรกนะครับของภาคกลางผมก็จะไปประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดลพบุรีได้รับทราบว่าที่มาเราเราเรามารายงานตัวเนี่ย เรามาช่วยสร้างความปรองดองช่วยกองทัพ ครับ
ก่อนหน้านี้พี่มีกิจกรรมที่เคลื่อนไหวประชาชน
ผมมีกิจกรรมคือพาเป็นมวลชนของจังหวัดลพบุรีเข้ามาร่วมชุมนุมกับเสื้อแดง ครับ